ครับคลิปนี้ก็ ผมขึ้นงานมาจากพิษณุโลกครับ ตอนประมาณ1 ทุ่มของเมื่อวานนี้ครับผมมาถึงปลายทางพระประแดง ตอนประมาณ7 โมงเช้าครับ แต่ตอนนี้รู้สึกเงียบมากครับ ผมขอไปสอบถามเบื้องต้นครับว่าเขาที่ลงบ่ผมน่าจะตกค้างครับ ตามไปเบื้องเลยครับ เดี๋ยวตามไปเบิ่งกันครับว่าเป็นอย่างคือเงียบแท้ บ่มีการเคลื่อนไหวครับคันนี้ก็น่าที่กลับลำนอนครับ เดี๋ยวผมไปตามหาหมู่กันครับ ครับไปตามหาหมู่กันครับ พี่ดูให้ผมหน่อยครับ พอดีคงสีบ่ได้ลงครับรอปภมาบอกให้ผม ขยับรถเร็ว แล้วผมบ่มือผมจะขยับได้บ่ครับ ได้ไหม ครับถอยเข้าซองตามที่เพิ่นบอกครับ ถอยยังยากครับผมบ่ฝีมือครับ เดี๋ยวผมไปนำหาหมู่กันครับว่าเขาเอาจังใดกัน นาทีตกข้างครับ ครับ น่าจะนอนครับ นอนนี่ป่ะ นอนนี่เจ้ะ เอานอนนี่ครับ น่าจะนอนนี่ครับ นอนนี่ไหม ได้ลงไหมวันนี้ ไม่ได้ลงนะ อันนี้กินอะไรกันอ่ะน้ำเก๊กฮวยเหรอ โอ้ อย่างนี้ขอกินหน่อยได้ไหมอ่ะ ครับน้ำเก๊กฮวยครับ ครับ น้ำเก๊กฮวยครับขอบคุณครับเปิดฝาหน่อย เปิดฝาเปิดฝาโอ้ ครับน้ำเก๊กฮวยครับ น้ำเก๊กฮวยครับ นี่ครับพวกเราจะนอนนี่ครับถ่ายเขาตั้งลำก่อน เดี๋ยวเข้าตรงนั้นพอดีเนาะ
อืม อ้าว แล้วเขาไปขับขยับจอดไหนอ่ะ
น่ะเขาให้เข้าตรงนั้นน่ะ
อ๋อ
ดู นี่ครับพวกของเรานะครับ จะนอนที่นี่ครับ คงไม่ได้ลงข้าวนะครับพวกเราจะนอนที่นี่ครับ ขยับรถ
วิ แม่
นี่นะครับอันนี้พวกของเราครับวันนี้เรา ไม่ได้ลงนะครับแต่เราก็ได้ชั่งหนักแล้วนะครับ ก็ขยับหาที่นอนกันนะครับ น่าจะได้ลงวันจันทร์นะครับน่าตกค้างอีก2 คืนครับรวมคืนวันอาทิตย์ แล้วนี่มีจานมาด้วยครับมีจานมาด้วยเฮ้ย นี่มีจานมาด้วยครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับอาจารย์พกอะไรมาเต็มเลยผมจะจอดนอนใกล้ๆท่านนี่ครับ ครับจอดนอนใกล้ๆกันเพราะว่าอาจารย์มา นี่ครับเดี๋ยวเรานอนด้วยกันเลยนะครับ เพราะว่าคงจะไม่ได้ลงแล้วนะครับ ที่นี่พระประแดงครับ ที่นี่พระประแดง ไม่ต้องบังครับท่านไม่ต้องบังครับ ท่านมา ทำอะไรที่นี่
ผมมานอนครับ
อ๋อมานอนใช่ไหม
สายนอน
คิดว่าลงวันไหนพี่
คิดว่าจะลงวันจันทร์นะครับ
วันจันทร์นะครับ อันนี้ขยับหาที่นอนใช่ไหมนี่
ขยับหาที่นอนหาม่อง
โอเคเป็นโอเคเป็นระเบียบมากเลย โอเคนอนนะครับ แบบนี้ก็กินน้ำ เก๊กฮวย ตามสบายเลยใช่ไหม นี่ครับพวกท่านดื่มน้ำเก๊กฮวยกันอยู่นะครับ